สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อวงจรขา
มันเปิดช้าที่ไหน
IC 7432 นะคะ
แจกฟรีหมดเลย
ขา 1 กับขา
แจก
2 จะเป็น Input นะคะ
ถ้าไอดีเก่านะตอนตั้งแต่ตอนกูเล่นนะพอเติม
ขา 1 กับขา 2 แล้วก็ขา 3 จะเป็น Output
มันปีนึงไอ้สัตว์
แล้วก็
ไอ ดีกูไอ้เหี้ยตั้งแต่
ขา 7 นะคะจะเป็นกาว
2022
เล่นแต่สมัยปี
เอ๊ะ อีกแค่ไม่ใช่ไหม
กูเล่นตั้งแต่
เล่น
แล้วก็ขาที่
Free Fire
14 จะเป็น
เปิดตัว
ไฟเข้า 5 โวลต์นะคะ
เล่นตั้ง15 นาที
ไม่ใช่กูเล่นนะเห็นเขาเล่น
ได้ยิงแค่ห้าครั้งเลย
กูทำ
ยิงก็ยิงไกลแล้ว
กูทำให้ก่อน
แล้วเราก็จะทำการเปิดเครื่องนี้
กูไปดูเขาเล่นอ่ะ เพราะกูไม่มีโทรศัพท์ไงกูเลยไม่ได้เล่น
แล้วก็ทำการเปิดมิเตอร์
ไปนั่งขอของเพื่อน
เอออยากเล่นเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะแต่ไม่มีโทรศัพท์ไง เอาง่ายๆบ้านกูจนนั่นแหละ
จะเล่นกูเติมมาเลย
อยู่นี่บ้านกูเลย
แบบนี้นะคะ
พอกูจะเติมนี่โอ้โห
แล้ว การทดลองที่ 1 จะเป็น 00 นะคะ
กูได้ค่าตัวเลย
โอเค
เราก็จะได้ค่า 0.166165 ประมาณนี้นะคะ
ยิงว่า
แล้วก็จะเป็น 01 นะคะ
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วตัวท้าย
01 นี้เราก็จะทำการวัดเหมือนเดิม
แม่งเลือกเพิ่มนิดเดียวอ่ะ แม่งไม่เหมือนเมื่อก่อน
ได้ประมาณ 3.5 โวลต์นะคะ
เอ
แล้วก็เป็น
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
10
เมื่อวานไม่เปิดไม่ได้ กูเล่นทุกวัน
ได้ประมาณ 3.5 โวลต์เหมือนกันนะคะ
ไม่ เหี้ยเปิดอะไรนะห้ามมือสี่ตัวเลยได้
แล้วสุดท้าย 11
ไม่ใช่ โอเค
เหี้ย
เอาตั้งแต่ลง มันไม่ยิง
มันยิงกูอ่ะ
กูจะลง
ก็ได้ประมาณ 3.5 โวลต์เหมือนกันนะคะ